มาชมกันต่อนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็อยู่ที่ฝูงวัวของพี่ศักดิ์นะครับ อภิศักดิ์แกงแก่นจันทร์นะครับพี่น้อง เฟซบุ๊ก ภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เส้นโคกสำโรงไปบ้านมีนะครับพี่น้องอยู่วัดวังใต้นะครับ สิพามาเบิง งัว ชุด ฟันน้ำนมนะครับพี่น้องรุ่นเด็ดๆเลยนะครับโอ้ตัวนี้ กำลังกินนมนะพี่น้อง นี่นะผมพามาเบิ่งรุ่นนี้นะพี่น้อง ยี่สิบสามสิบตัวนะครับพี่น้องรุ่นเด็ดเลยนะครับ ผู้ใดจะซื้อนี่ เตรียมโตไว้เลยนะพี่น้องน่าจะกลางกลางปี หน้านะครับพี่น้อง ยานมได้ขายนะครับ หรือล่อเปิดราคาล่อติดตามบ่าวม็อบไว้นะพี่น้องนี่ เกิดจากแม่แดง แม่เท่านะครับ เกิดจากพ่อแดงนะครับพี่น้อง ตัวเก่งของพี่ศักดิ์เลยนะครับเดี๋ยวให้เบิ้ง นี่นะพี่น้อง นี่นะครับ หลายเลยนะครับเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขาง่านะพี่น้อง ขวดละสองร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับแล้วก็มียา ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ แปดโตฮอดสิบโตนะครับอายุที่เหมาะสมกับห้ามื้อบ่เกินสี่สิบห้ามื้อนะครับ แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับคาโบหมอก นะครับ ขวดขนาดสามสิบ มิลลิกรัมนะครับพี่น้อง มิลลิลิตรนะครับสามสิบมิลลิลิตรนะครับ ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่น้องเงินโอนค่าส่งห้าสิบบาทนะครับเก็บปลายทางค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับ ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลนะครับพี่น้อง ใส่ได้ถึงยาพยาธิไอ้พยาธิภายนอกภายในนะครับเห็บเหากาเกลื่อนเหลือบไล่ใส่ได้นะพี่น้อง งัวทองอ่อนทองแก่นะครับงัวอายุยี่สิบมือขึ้นไปใส่ได้นะครับ ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลนะพี่น้อง แล้วก็มียาไล่แมลงนะครับดอม่านะครับขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เงินโอนส่งฟรีเก็บปลายทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ขวดหนึ่งผสมน้ำได้สามสิบ ยี่สิบ สามสิบลิตรนะครับฉีดพ่นตามคอกตามตัวงัวได้สบายนะพี่น้อง ระวังอย่าให้ถึกน้ำกินกับอาหารนะครับ ขวดขนาดหนึ่งร้อยซีซีนะพี่น้อง นี่นะครับ สนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะพี่น้อง จะขึ้นเบอร์โทรขึ้นหยังให้นะครับ นี่ผมให้เบิ้งรุ่น นี่นะครับที่เด็ดเลยนะครับนี่ หลายตัวเลยนะครับ ไปเร็วไปเร็ว <laughs> ยังบ่ทันแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ้งนะครับเนี่ย หลายคักนะครับเนี่ย ตัวผู้ตัวแม่หลายนะครับรุ่นนี้ สามสิบสี่สิบตัวมีตัวขาวอยู่สามตัวนะครับ พี่ศักดิ์ว่ามีสามตัวนะครับ แดงแปดเลยนะพี่น้องหลังตรงนะครับ นี่นะครับ นะพี่น้อง <coughs> มีหลายมีหลายนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ ตัวนี้มาแอบนอนนะพี่น้อง นอนห่มนะครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็ไปแล้วนะพี่น้องโอ้ หาวดองๆนะครับ พี่อีกนะครับพี่น้อง นี่นะครับ หมู่บ้านออกสองตัวนะครับพี่ศักดิ์ว่านี่ สะดือบ่ทัน หลุดเลยนะพี่น้อง น่าจะตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ที่เพิ่งออกนี่ยังบ่ทันแข็งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพี่น้อง รุ่นไล่ๆกันนะครับรุ่นอายุประมาณเดือนเดือนกว่าๆ นี่นะครับ นี่อีกโตนะพี่น้อง หลายนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด อาจจะประมาณพูนอีกนะพี่น้อง อาจจะประมาณสามสิบกว่าตัวได้นะครับสามสิบสี่สิบนะครับ หลายนะครับเนี่ย อู้ขายสนุกนะครับพี่น้องถือใจ ถือใจ เอฟ ซี ถือใจ การตลาดนะครับพี่น้องเลี้ยงงัวก็จะเลี้ยงแต่เจ้าของมักบ่ได้นะครับ ต้องเบิ่งตลาดนำนะครับ ตลาดอยากได้งัวงามอยากได้สีแดง ก็ต้องซื้อก็ต้องผลิตแดงนะครับพี่น้อง นี่นะครับ หลายตัวนะพี่น้อง ตัวแม่ตัวผู้ นะครับ มีให้เลือกนะพี่น้อง อึ๊บ มาเบิ่งทั้งพี่อีกนะพี่น้องแดงๆ โอ้ทั้งพี่ก็เป็นสิบ นะครับ ตัวผู้แดงๆเข้มๆนะพี่น้อง หลายอีหลีนะครับ เตรียมคลอดอีกประมาณสิบ พาไปเบิ่งตัวข้างหลังนะพี่น้อง อึ๊บอึ๊บ อันนี้ตัวแม่นะพี่น้อง สีอาจจะถอดไหมพี่
ครับทอดอย่างนี้ทอดเป็นโบดเค็ม
แต่เป็นโบ๊ทเข้มนะครับ อาจจะไม่แดงแต่ว่า โบ๊ทเข้มแน่นอนนะพี่น้อง หลังเส้นหลังดำเลยนะครับ โบ๊ทครบเครื่องนะครับ ไปได้ไหมครับ
ๆ ก็ไม่เอายืมยา
อ๋อ นี่นะพี่น้อง โอ้นี่ครับตัวขาว
ใช่
นี่นะพี่น้อง ถือว่าเรื่องสีถือว่า แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ นะพี่น้อง ม้วนนะพี่น้องหลายตัว เดี๋ยวไปเลาะดูวัวน้อยกันครับ <laughs> มีอยู่แค่ฝั่งนี้แหละมั้งครับนี่เยอะ
ครับ
ในฝูงก็มีนะพี่น้อง โอ้กินดีนะครับนี่ตัวน้อยๆก็กินดี กินหญ้าดีนะครับนี่ กัดข้าวหมักไงนะครับ เดี๋ยวผมลงไปทายงัวน้อยนะพี่น้องชุดนี้ให้เบิ้งนะครับ อึบอึบ ไปเลยนะพี่น้อง เขาห่มนะครับงัวน้อยก็จะเขาห่มนะพี่น้อง แดด ร้อนนะครับ นะครับ เนื้อหนังกำลังมานะครับ เดี๋ยวผมไปหายางเบิ้งว่าหน่อยให้นะพี่น้อง รุ่นนี้น่าจะกลางปีหน้าไหมพี่หยานม
ครับ
น่าจะกลางปีหกเจ็ดนะครับพี่น้อง ได้ ใครจะได้ยานมนะพี่น้อง โอ้อันนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับพี่น้อง นี่ รุ่นใหญ่ขึ้นมาก็เตรียมยานมเพื่อกันนะครับ เห็นแล้วนะครับพี่น้อง แม่โบทลูกแดงนะครับ แม่โบทลูกสีแดง นี่นะครับพี่น้อง ยังตามแม่อยู่นะครับเนี่ย นี่ที่เด็ดอีกโตนะครับพี่น้อง เอาลบตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ เปิดขายวะนะครับว่าแน่ใจนะพี่น้อง นี่ โอ้ตัวนี้เด็ดเลยนะครับพี่น้อง ไปแล้วนะพี่น้อง เอาเบิ่งทางพี่อีกนะครับพี่น้องมี เดี๋ยวนะเห็นแล้วเห็นแล้ว นอนอยู่ข้างหน้านี่นะพี่น้องตัวนึง ยางอยู่ข้างหน้าคุณนะนะครับ โอ้หลายนะพี่น้อง โอ้งูเห่านะพี่น้องงูเห่าน้อย นี่นะครับ งูเห่าน้อยนะครับบางนึงพื้ข้อขึ้น อันตรายนะครับ ตัวน้อยๆสิพิษแห้งนะพี่น้องคันได้กัดได้อย่างนี้ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับอีกตัว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิง แม่เด็ดๆนะครับพี่น้องตามสไตล์นะครับ มาแล้วต้องทายให้เบิงนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ